หากในฝันเธอเป็นเจ้าหญิงในนิยาย ฉันคงจะเป็นเจ้าชาย มีปราสาทงามแก้วแหวนให้เธอไว้ แต่ความเป็นจริงไม่เหมือนดังฝันใฝ่ ฉันคนไม่มีอะไร มีเพียงใจแค่นี้คงไม่พอ อยากมีเธออย่างนี้เรื่อยไป แต่มองตาลึกๆก็รู้ว่าเธอคงเหนื่อย ไม่อยากจะทำให้เธอลำบาก กลัวเธอจะอายหากเธอนั้นนางข้างกัน กลัวใครจะมองไม่ดีถ้าเธอ อยู่กับฉันต่างกันเกินไป ไม่ง่ายเลยฉันรู้เธอทรมาน อย่ามาเปื้อนดิน กับฉัน เลยเจ้าหญิง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประมาณ 20 ปีครับ
พอดีพอดีเลย
จากวันนั้นถึงวันนี้ทำไมถึงตัดสินใจกลับมารวมตัวกันอีกคะ
เมื่อปีที่แล้วครับเรามีจัดคอนเสิร์ต ครบรอบ 20 ปีกันไป ก็เลย ซ้อมซ้อมกันแล้วพอเล่นเสร็จเราก็รู้สึกว่าเออมันได้เวลาแล้ว
ค่ะ
ก็เลยชวนกันทำเพลงใหม่ ครับครับ
จริงๆเอาเข้าจริงก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะ ก็ยังอยู่ในวงการ บางคนทำเบื้องหลังบ้าง บางคนก็เป็น backup นะฮะ เล่นเบื้องหน้าอยู่อะไรเงี้ย ก็ แยกย้ายไปทำ สิ่งที่แต่ละคนชอบ
ครับ
อะไรเงี้ย แนวทางที่แบบว่าแต่ละคนอยากจะเป็นอะไรเงี้ยฮะ ใช่ฮะ ใกล้เคียงแบบที่ ทุกคนรู้จัก venus ใช่ครับ ปล่อยไปแล้วครับผม เราปล่อยชิมลาง ช่วงวาเลนไทน์พอดี
ค่ะ
ฮะก็ปล่อยเป็นแบบโยนหินถามทางว่าเอ๊ะทุกคนจะมี feedback ว่ายังไงนะ เราปล่อยแบบว่าไม่ให้ใครตั้งตัวเลยฮะ มันก็มี feedback ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็อยากจะรู้ว่าปฏิกิริยาเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็ทุกคนก็ชอบครับเขาบอกว่าก็ยังเป็น
นะฮะ
venus วงเดิมอยู่
ครับ ตอนจัดนี่ก็ลุ้นใช่ไหมพี่
ลุ้นว่าจะมีคนมาดูไหม
จะมีคนถึงจำนวนที่เราต้องการหรือเปล่านะ
นะฮะ
ใช่ฮะ ใช่ มันคิดถึงเลย เพราะว่าวันนั้นน่ะ มันทำให้แบบ เราอยากจะแบบว่า ทำเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่มาเป็นของขวัญเลย ไหนๆก็ Anniversary กันแล้ว
ค่ะ
มีซิงเกิลใหม่ซะเลยอะไรเงี้ยครับ ยุคนี้คงเป็นซิงเกิลก่อน
คงเป็นซิงเกิลครับแต่เราก็พยายามจะให้ได้1ปีประมาณ
ใช่ฮะ
3-4 เพลงอยากเล่นครับเพราะว่า
ใช่ฮะ
พวกจริงๆแล้วพวกเราชอบเล่นคอนเสิร์ต
ค่ะ
<laughs> อ่าฮะ
ชอบเล่นคอนเสิร์ตมากกว่าทำงานเพลงสิ <laughs> คือเราชอบเล่นเราเป็นนักเล่น
ใช่
ครับ
สังเกตจาก feedback ส่วนหนึ่งก็มาจากแฟนคลับรุ่นใหม่ฮะที่แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยากจะทำซิงเกิลใหม่ด้วยครับเพราะว่า ต้องขอขอบคุณThe Voice นะครับน้
น้องชาติใช่ไหม
องชาตินะฮะที่เอาตัดใจมา
หลายคนเลย
<laughs> cover เราทำให้แบบ
จริงๆ
venus เป็นที่รู้จักของ
ใช่
น้องๆรุ่นใหม่
เฮ้ยบางคนยังไม่เคยฟังเพลงตัดใจ
บอกเพลงอะไรเนี่ยก็แบบว่า
ลองสักท่อนไหม
ลองสักท่อนหนึ่งเพลงนี้นะ
หนูเองก็เติบโตมากับเพลงนี้เหมือน
จะไม่ยอมให้เธอลำบาก ไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอต้องทนเพราะฉัน รู้ว่ายังรักกัน ฉันก็ยังรักเธอแต่ถึงอย่างไรรักฉันก็มีแต่หัวใจ จะไม่ยอมให้เธอลำบากให้เธอต้องทนลำบากให้ใครเขามองให้เธอเสียหาย มันไม่มีเจ้าชาย เหมือนในนิยายแต่ที่มีที่เป็นก็เพียงคนสุดท้ายที่ยังรักเธอ เวลาตอนนี้ครับพวกผมไปที่ไหนเนี้ยก็จะมีแบบว่าเอ้ยเพลงตัดใจกลับมาอะไรเงี้ยก็แบบคนขอให้ร้องให้อะไรเงี้ย ก็ดีใจฮะที่แบบว่าเพลงนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็เลยอย่างที่บอกครับมันเป็นที่มาของการทำซิงเกิลใหม่ ที่แบบว่าอยากจะ ให้คนรุ่นใหม่ได้ลองฟังเพลงแบบ venus ดูบ้างอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงครับ
เราก็มีเวอร์ชันแสดงสดปรับปรุงไว้นิดหน่อยอยู่ครับใช่
ใช่ฮะ แต่เวอร์ชันใหม่ที่ดีที่สุดคือซิงเกิลใหม่เจ้าหญิงของเราอันนี้คือดีที่สุดครับ <laughs> ครับก็ยังไงพวกเรา venus นะครับกลับมานะฮะก็ขอฝากซิงเกิลใหม่นะครับชื่อเพลงเจ้าหญิงนะครับนะฮะก็สามารถติดตามพวกเราได้ทางchannel ของพวกเราไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok หรือว่า YouTube นะฮะ ชื่อว่า Venus Pop Band นะครับ VENUS POP BAND
ดี
Venus Pop Band นะครับยังไงฝากผลงานของพวกเราแล้วก็ติดตามเรื่อยๆนะฮะรับรองมีงานใหม่ๆเพราะๆมาให้ฟังกันอีกอย่างแน่นอนนะฮะ ขอบคุณมากครับ